เป็นที่หนึ่งไม่เหมือนใครสไตล์ Steve Jobs EP 3 ว่าด้วยเรื่องของวิธีการทำงานที่เป็นหนึ่งค่ะ การทำงานนะคะเป็นเรื่องที่จะนำพาชีวิตของคนเรานะคะให้ประสบความสำเร็จ เพราะเป็นที่มาของรายได้ที่จะนำมาเลี้ยงชีพนะคะ ยิ่งทำงานเก่งฉลาดและรู้วิธีการที่ถูกต้องก็จะยิ่งทำให้ได้รายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ Steve Jobs นั้นนะคะได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะในด้านการทำงานแน่นอนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงไม่สามารถคิดค้นและ ประสบผลสำเร็จในการสร้างคอมพิวเตอร์ค่ะ รวมไปถึงอุปกรณ์ส่วนบุคคลที่ล้ำยุคได้หลายอย่างที่เราได้ซื้อหามาใช้กันในทุกวันนี้นะคะ รากฐานของความสำเร็จนะคะที่ Steve Jobs ใช้ก็คืออิทธิบาท 4 ค่ะ ซึ่งได้แก่ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และก็วิมังสาค่ะ วิธีเดียวนะคะที่ จะทำให้ได้ผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ดีเยี่ยมคือคุณต้องรักในสิ่งที่ทำค่ะ ถ้าคุณยังไม่เจอนะคะสิ่งที่คุณรักในวันนี้ตอนนี้นะคะก็จงมองหาไปเรื่อยๆค่ะ อย่าด่วนที่จะสรุปนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหัวใจมันเป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ คุณก็จะรู้ได้เองนะคะ เมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณรักนะคะ เพราะฉะนั้นจงทำในสิ่งที่รักนะคะ เหมือนกับที่ Steve Jobs ทำนั่นเองค่ะ นะคะ ต่อมาคือความเพียรหรือวิริยะค่ะ นะคะ ซึ่ง ความเพียรหรือวิริยะนะคะ ถือว่าเป็น ปัจจัยนะคะที่แบบว่าสำคัญมากๆในการทำงาน นะคะ และผลการเรียนรู้ ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งก็ต้องมีพื้นฐานมาจากความชอบก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ชอบหรือว่าเราไม่เห็นความสำคัญ ก็ไม่รู้ว่าจะพยายามทำไปเพื่ออะไรถูกต้องไหมคะ ข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความเอาใจใส่หรือว่าจิตตะค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญประการต่อมาเลยนะคะ เพราะว่าจ็อบส์แสดงออกเรื่องนี้ผ่านผลงานของเขาแต่ละชิ้นนะคะ โดยพยายามออกแบบและสร้างชิ้นงานแต่ละชิ้นอย่างประณีตมากๆ แล้วก็พิถีพิถันแบบสุดๆเลยค่ะ ขณะเดียวกันก็ดูเรียบง่ายนะคะ แล้วก็น่าใช้มากยิ่ง ขึ้นด้วย ซึ่งก่อนที่จะไปถึง ผลสำเร็จตรงนั้นนะคะ Steve Jobs เนี่ยนะคะ เขาต้องใส่ใจกับรายละเอียดแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ ต่างๆนานาของ Apple นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะที่ จ็อบนะคะได้นำมาใช้ในการทำงานของเขานะคะ ก็คือการคิดทบทวนไตร่ตรองให้รอบคอบหรือว่าวิมังสานั่นเองนะคะ งานทุกชิ้นนะคะที่เขาผลิตขึ้นมานะคะ จะมีมาตรฐานในการผลิตนะคะ ผู้ใช้ต้องได้รับสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ จึงจะสามารถกุมหัวใจของลูกค้าให้หันมาใช้สินค้าอย่างต่อเนื่อง จ็อบนั้นนะคะเป็นผู้ที่แบบเอาใจใส่ในเนื้องานของเขามากๆค่ะ ความสำเร็จนะคะของ Steve Jobs นะคะเกิดมาจากการที่เขาอะค่ะได้ลงมือทำอย่าง ฉลาดนะคะทำงานหนักมากพอแล้วก็มีการสั่งสม นะคะประสบการณ์มาเป็นระยะระยะนะคะเป็นระยะเวลานานมากพอสมควรนะคะเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายถึงขนาดเกือบเอาตัวไม่รอดส่วนหนึ่งเพราะว่าเขามีเคล็ดหัวใจแห่งความสำเร็จที่มาจากหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่เขาศรัทธาแล้วก็ศึกษามาตั้งแต่ วัยหนุ่มนะคะที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีคิดในการดำเนินชีวิตที่ยอดเยี่ยมหรืออาจจะพูดได้ว่าธรรมะแก้วิกฤตและก็พารวยก็คงไม่ผิดไปนักนะคะ